สวัสดีครับ ผมทรัพย์ทวีขันธุแสงนะครับทำงานกับ PCS ปีนี้ก็เป็นปีที่ 18 แล้วนะครับ เริ่มต้นประมาณปี 2549 นะครับ ผมเข้ามาทำงานอาชีพรปภ.กับ PCS จากนั้นก็เติบโตมาเป็นหัวหน้างานอยู่ที่อาคารเมืองไทยภัทรคอมเพล็กซ์ก็มีการเติบโตมาตามสายงานเรื่อยๆนะครับ มาเป็น ผู้ประสานงานกลุ่มลูกค้านะครับเป็น site manager และปัจจุบันก็เป็น key account manager นะครับที่ดูแลกลุ่ม Big Box ไม่ว่าจะเป็นสยามพารากอนนะครับไบเทคบางนาแล้วก็กลุ่มทรูนะครับการเติบโตมาแต่ละช่วงจังหวะแต่ละขั้นมีความท้าทายนะผมมีความอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับตำแหน่งที่สูงกว่าตัวเองก็พยายามศึกษาว่าเอ๊ะผู้ประสานงานกลุ่มลูกค้านี่เขาทำอะไรกันแน่ site manager เขาทำอะไรกันแน่เรามีความสามารถที่จะทำเหมือนเขาได้ไหมเราก็ลองดูศึกษาจากคนที่อยู่ข้างเคียงมีอายุงานมากกว่าหรือมีตำแหน่งที่สูงกว่านะครับเราพยายามเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์เข้ามาเป็นรปภ.ที่แรกเหมือนจะดูถูกเหยียดหยามจากคนรอบข้างนะครับแล้วเป็นรปภ.มันจะเติบโตยังไงซึ่งเราก็เก็บความในใจเอาไว้ตลอดว่าสักวันหนึ่งนะเราจะต้องเป็นพนักงานประจำสำนักงานใหญ่เราต้องมานั่งอยู่แถวโซนผู้บริหารให้ได้ในวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับมองน้องๆรปภ.หรือหัวหน้างานตามหน่วยงานซึ่งเราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วเราเข้าใจเราก็เอาประสบการณ์ที่เราได้ผ่านมานะครับเราไปแก้ไขปัญหายังไงเราก็แนะนำน้องๆในหน่วยงานเราต้องเป็นคนที่เข้าถึงง่ายสามารถคุยกันแบบพี่แบบน้องแบบกันเองเราก็ไม่ได้คิดว่าเราเป็นผู้บริหารไม่ได้คิดว่าเราเป็นหัวหน้าเราคือเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่ต้องแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการทำงานร่วมกันกำลังใจก็สำคัญที่สุดถึงเขาจะทำผิดบ้างพลาดบ้างแต่เราก็คอยบอกเขาว่าอันไหนที่มันถูกต้องเราแนะนำเขาอย่างนี้ดีกว่าเราส่งเสริมให้เขาแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันให้ได้คุณสมบัติที่ดีของรปภ.นะครับต้องมีความซื่อสัตย์นะมีวินัยต้องต่อเวลาเรื่องของการรับผิดชอบต่อหน้าที่เช่นไม่ทิ้งจุดในระหว่างทำงานพบเหตุสิ่งผิดปกติอันนี้คือสำคัญเลยต้องรีบแจ้งรีบรายงานแล้วก็จดบันทึกจัดการปัญหาเบื้องต้นให้ได้ถ้าไม่ได้ต้องรีบแจ้งผู้บังคับบัญชาอาชีพรปภ.เป็นอาชีพที่สุจริตเลี้ยงดูตัวเองได้ก็ขอบคุณสำหรับน้องๆที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท PCS สำหรับวันนี้ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ผู้บริหารหลายท่านให้มีโอกาสปฏิบัติหน้าที่ในส่วนนี้นะครับมีความก้าวหน้ามาตามลำดับขั้นเติบโตตามสายงานก็อยากจะฝากถึงน้องๆหลายคนว่าจะเป็นเหมือนผมได้เหมือนกันนะถ้ามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นขอบคุณทุกคนนะครับ